พร้อมกันไปเลยลูกทุกอย่า ง
Đồng thời đi qua mọi thứ,
ไม่ใช่มัวแต่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไร
không phải là ám ảnh liên quan không liên quan cái gì,
ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
không liên quan cả liên quan cả không liên quan,
พร้อมกันไป
đồng thời luôn,
มหากรุณาพร้อม กันไป
đồng thời luôn.
สิ่งที่ไม่มีขอบเข ต
Thứ mà không có giới hạn,
สิ่งที่นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือเอ ง
thứ mà vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài,
เรียกว่ามันไม่มีทั้งเกี่ยวไม่มีทั้งไม่เกี่ยวอยู่แล้
nó gọi là
ว ไปหลง เกี่ยวหลงไม่
nó không có cả liên quan cả không liên quan sẵn rồi, đi ảo tưởng liên quan, đi ảo tưởng không liên quan.
เกี่ยวกันไปเอง มันไม่มีทั้งเกี่ยวมันไม่มีทั้งไม่เกี่ยวอยู่ แล้วโลก
Nó đã không có cả liên quan, nó đã không có cả không liên quan rồi cho mọi.
ทุกสิ่งอย่าง ก็ไปหลงเกี่ยวหลงไม่เกี่ยวกันทีหลังเอ
Ảo tưởng tự đi liên quan, tự đi không liên quan sau này.
ง สิ่งที่ไม่มีขอบเขตลูก
Thứ mà không có giới hạn đâu,
มันไม่มีทั้งนอกเหนือมันไม่มีทั้งไม่นอก เหนือ
nó không có cả vượt ngoài, nó không có cả không vượt ngoài.
สิ่งที่ไม่มีขอบเข ต
Thứ mà không có giới hạn,
มันไม่จัดว่ามีหรือไม่ม
nó không thuộc là có hay không có,
ี มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
nó không có cả có cả không có.
ี สิ่งที่ไม่มีขอบเข ต
Thứ mà không có giới hạn,
มันไม่จัดว่านอกเหนือหรือไม่นอกเหนือ โลก
nó không thuộc là vượt ngoài hay không vượt ngoài,
มันไม่มีทั้งนอกเหนือทั้งไม่นอกเหนืออะไร
nó không có cả vượt ngoài cả không vượt ngoài cái gì.
อย่ามัวแต่มีอย่ามัวแต่ไม่มีอะไร สิ่งที่เรียกว่าไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Thứ mà gọi là không có, cả có, cả không có.
ี อย่ามัวแต่หลงมีอย่ามัวแต่หลงไม่ม
Đừng ám ảnh ảo tưởng có, đừng ám ảnh ảo tưởng không có.
ี ก็เพราะว่ามันไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Là bởi vì nó không có, cả có, cả không có.
ี ไม่ใช่มัวแต่ทีละอย่างสองอย่างพร้อม
Không phải
กันทุกอย่างพร้อมกัน
từng thứ mọi thứ đồng thời.
ทุกอย่างเนี่ยมันก็ทุกอย่างอยู่ แล้วแต่เราไป
Mọi thứ thì nó đã mọi thứ rồi.
หลงทีละอย่างสองอย่างกันไปเอง
Ảo tưởng tự đi từng thứ một.
ไปมัวแต่อย่างนั้นอย่างนี้กันไป เองซะจนงงไป
Ám ảnh như này như nọ, tự nó.
หมด ซะจนสับสนไปหมด
Cho đến khi
ไอ้ทุกอย่างเนี่ยมันก็ทุก อย่างอยู่แล้วตลอดเวลา
hầu hết tất cả các mọi thứ thì nó đã mọi thứ rồi mọi thời.
มันตลอดเวลาเลย ทุกอย่างเนี่ยมันทุกอย่างอยู่แล้วตลอดเวลา
Nó mọi thời luôn, mọi thứ thì nó đã mọi thứ rồi mọi thời.
แต่มันไปหลงไอ้ทีละ อย่างสอง
Nhưng mà nó ảo tưởng nó tự đi từng thứ một,
อย่างมัวแต่ไปหลงอย่างนั้นอย่างนี้กันไปเอง
như này như nọ, tự nó.
ไอ้ทุกอย่างเนี่ยมันตลอด เวลาอยู่แล้ว
Mọi thứ nó đã mọi thời.
แต่มันพากันไปหลง อย่างนั้นอย่างนี้ไป
Nhưng mà
เองพากันไปหลงอย่างนั้นอย่าง
dẫn nhau đi
นี้กันไปเอง
như này như nọ, ảo tưởng cụ thể đi, ảo tưởng
พากันไปหลงแบบนั้นแบบนี้กันไปซะเอง
tự đi, ảo tưởng như này như nọ.
ทุกอย่างเนี่ยมันทุกอย่างอยู่ แล้ว
Mọi thứ thì nó đã mọi thứ rồi,
มันไม่มีทีละอย่างสอง อย่าง
không có đâu từng thứ từng thứ một,
แล้วมันไม่มีก่อนไม่มีหลังด้วย
nó cũng không có trước không có sau nữa.
ทุกอย่างเนี่ยมันก็ทุกอย่างกันอยู่แล้วตลอดเวลาทุกสิ่งอย่างเนี่ย
Mọi thứ thì nó đã mọi thứ mọi thời, mọi thứ.
ไปมัวแต่อย่างนั้นอย่างนี้กันไปเองไปเลือกหลงหลงเลือก
Ảo tưởng như này như nọ,
มัวแต่เลือกหลง มัวแต่หลงเลือก
ảo tưởng chọn,
อย่างนี้อย่างนั้นอย่าง
ảo tưởng chọn lựa như này như kia, như kia như này.
นั้นอย่างนี้ ก็ทุกอย่างสิ
Thấy mọi thứ đi.
อย่ามัวแต่ตอกซอกซอย
Ý là đi vào ngõ ngách.
ทุกอย่างเนี่ยมันทุกอย่างกัน ตลอดเวลา
Mọi thứ
อยู่แล้ว
nó đã mọi thứ mọi thời rồi.
มันไม่เกี่ยวกับเวลาคือมัน ตลอดอยู่แล้วไง
Không liên quan đến thời gian bởi vì nó mọi lúc rồi, mọi thời rồi.
ทุกอย่าง นี่ไปหลงทีละอย่าง สองอย่างไปหลง
Ảo tưởng
อย่างนั้น
từng thứ
หลงอย่างนี้ก็ไปหลง
ảo tưởng như này, ảo tưởng như này.
สิ่งที่มันไม่มีขอบเขต
Thứ mà nó không có giới hạn,
มันไม่ใช่แค่อะไร
không giới hạn cái gì.
ไปเลือกเฉพาะไปหลงเฉพาะกันไปเอง
Đi chọn cụ thể, đi ảo tưởng cụ thể,
คำว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่การเฉพาะอะไร เลย
nó không phải cụ thể cái gì.
ไอ้เฉพาะนี่มันเป็นเรื่องของ อุปทานเรื่องของตัณหา
Cụ thể nó là chuyện ảo tưởng,
เรื่องของโมหะ
chuyện của ảo tưởng, chuyện
หลงเฉพาะหลงเฉพาะ
ảo tưởng cụ thể, ảo tưởng cụ thể.
แล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่มีด้วยทั้งเอาทั้งไม่ เอา
Và mọi thứ nó cũng không có cả lấy cả không lấy.
มันไม่มีทั้งตัวเอามันไม่มี ทั้งตัวไม่เอา
Nó không có cả cái lấy, không có cả cái không lấy.
แล้วทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่มี ด้วยทั้งยึดทั้งไม่
Và mọi thứ
ยึด
nó cũng không có cả dính cả không dính.
มันไม่มีทั้งยึดทั้งไม่ ยึด
Nó không có cả dính cả không dính, mọi thứ này.
ทุกอย่างเนี่ ย ทุกสิ่งอย่างเนี่ย
Mọi thứ này.
ยึดไม่ยึดเนี่ยมันเป็นเรื่อง ของตัณหาเรื่องของ
Dính không dính.
อุปทานเรื่องของโมหะ
Nó là chuyện của tham ái, của ảo tưởng,
เรื่องของความหลง
nó gọi là sự ảo tưởng.
แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง จริงๆเนี่ยมันไม่มีทั้งยึดทั้ง
Nhưng mọi thứ
ไม่ยึด
nó không có cả dính cả không dính.
แล้วมันก็ไม่มีทั้งหลงทั้งไม่หลง
Và nó cũng không có cả ảo tưởng cả không ảo tưởng.
นี่ก็มาอุปโลกหลงอุปโลก ไม่หลงขึ้นกันมาเอง
Nó giả hợp ảo tưởng lên, giả hợp ảo không ảo tưởng lên.
จริงๆแล้วของทุกสิ่งทุก
Thực tế của mọi thứ
อย่างเนี่ยมันไม่มีทั้งหลงทั้ง ไม่หลง
nó không có cả ảo tưởng cả không ảo tưởng.
โมหะมันก็มาอุปโลกหลงอุปโลกไม่หลงขึ้นมา เอง
Ảo tưởng nó tự giả hợp lên ảo tưởng không ảo tưởng.
เพราะนั้นดั้งเดิมแท้ของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่จัดว่าเป็นอะไรเลย
Nó không là cái gì hết.
มันไม่จัดว่ามีหรือไม่มี
Nó không thuộc là có cả không có, nó không thuộc là
มันไม่จัดว่า เป็นหรือไม่เป็น อะไร มันไม่มีทั้งความหมายทั้งไม่มีความหมาย มันไม่มี
nó không có cả ý nghĩa và
ทั้งความหมายและไม่มีความหมาย
nó không có cả ý nghĩa và không có ý nghĩa.
มันไม่จัดว่า มีความหมายหรือไม่มี ความหมายอะไรเลย
Nó không thuộc là có ý nghĩa hay là không có ý nghĩa cái gì.
มันไม่มี ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Không có cả không cả không không, nó không có cả có cả
ดั้งเดิมแท้ของทุก สิ่งทุกอย่าง
như lúc ban đầu của mọi vật
จริงๆเนี่ย มันไม่มีทั้งไหม้ทั้งไม่ ไหม้
không có cả không cả không không,
มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
không có cả có cả không có,
ี มันไม่มีทั้งหลงทั้งไม่หลง
nó không có cả ảo tưởng cả không ảo tưởng,
มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
nó không có cả có cả không.
ี ฉะนั้นสิ่งที่ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
Những thứ mà không có cả có cả không có
เนี่ย ก็ คือทุกอย่างไปเลยสิ
nó là mọi thứ ngay luôn,
ก็ทุกอย่างไปเลยสิ
mọi thứ ngay luôn đi.
มันไม่มีความหมายแม้กระทั่งตัวไม่มีความหมาย เอง
Nó không có ý nghĩa, ngay cả chính cái không có ý nghĩa.
ฉะนั้นสิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมัน ก็ไม่มี
Những thứ không có giới hạn
แม้กระทั่ง ไม่มีขอบเขตเอ
không có, ngay cả những cái không có giới hạn,
ง ไม่มีขอบเขตมันก็ไม่มีแม้กระทั่ง ไม่มีขอบเขตเ
không có giới hạn
อง
cũng không có, ngay cả chính không có giới hạn.
จึงสมมติเรียกว่าไม่มีขอบเขต
Mà giả định gọi là không có giới hạn.
เป็นภาษาสมมติ ก็สมมติเรียกว่าไม่มีขอบเขต
Ngôn ngữ giả định gọi là không có giới hạn được
ก็เพราะว่ามันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี
là bởi vì nó không có, ngay cả cái không có,
มัน ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีก็ เลยสมมติ
không có cả có cả không có.
เรียกว่าไม่มีขอบเข ต
Vì thế mà giả định gọi là không có giới hạn.
จริงๆแล้วสิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมันไม่ได้เป็นตุเป็นตะอะไร
Nhưng thực tế cái thứ mà không có giới hạn nó không là quan trọng quá,
มันไม่ได้มีความหมายอะไร
nó không có ý nghĩa là cái gì.
ไม่มีขอบเขตมันก็ไม่มี แม้ กระทั่งตัวไม่มี
Không có giới hạn
ขอบเขตเอง
cũng không có, ngay cả chính không có giới hạn.
ไม่มีขอบเขตมันก็ไม่มี แม้กระทั่งตัวไม่มีขอบเขตเอง
Không có giới hạn cũng không có, ngay cả chính cái không có giới hạn.
ไม่มีขอบเขตมันก็ไม่มีแม้กระทั่งสิ่งที่เรียกว่าไม่มีขอบเขตเอง
Không có giới hạn nó cũng không có trong cái thứ mà gọi là không có giới hạn.
นั้นสิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ย
Thế thứ mà không có giới hạn
มันนอกเหนือเอานอกเหนือไม่เอา
nó vượt ngoài lấy, vượt ngoài
นอกเหนือไม่นอกเหนือไม่ไม่มันไม่ได้ผูกมัดอยู่
không, vượt ngoài không,
กับสิ่งที่เรียกว่าไม่หรือไม่ไม่
không ràng buộc thứ mà gọi là
มันไม่ได้ยึด ติดอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าเอาหรือไม่เอา
không dính mắc với cái thứ mà gọi là lấy.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมันนอกเหนือการเอาไม่เอามัน
Không có thứ
นอกเหนือการไม่ไม่ไม่
nó vượt ngoài lấy, nó vượt ngoài không,
มันนอกเหนือทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
nó vượt ngoài cả liên quan cả không liên quan,
มันนอกเหนือทั้งตัวนอกเหนือตัวไม่นอกเหนือ
nó vượt ngoài cả cái vượt ngoài cả cái không vượt ngoài.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมัน ไม่มีทั้งนอกเหนือทั้งไม่นอกเหนือ
Mà không có giới hạn nó không có cả vượt ngoài cả không vượt ngoài.
มันไม่มีทั้งไม่ไม่ไม่มัน ไม่มีทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không có cả không nó không có cả lấy cả không lấy.
สิ่งที่ ไม่มีขอบเขตเนี่ย
Thứ mà không có giới hạn này
มันไม่มีทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ มันไม่มี
không có cả không cả không,
ทั้งเอาทั้งไม่เอา
không có cả lấy cả không,
มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
nó không có cả có cả không có.
ี ทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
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 อโหอโหสิ